คือการมองเห็นตอนนี้ มันเห็นประมาณ 5% ครับ
ตาเราเป็นอะไรมันมีเหมือนกับมีขยะร่วงมาจากที่ข้างหน้าไอ้ตาเราเป็นอะไรเนี่ยไอ้กวาดไปแล้วขยะก็ยังอยู่เหมือนเดิม
หมอบอกเป็นฤทธิ์ที่ดวงตานะมันไม่เห็นนะครับมันฟางไปหมดเลยนะ
แต่เวลามองไปเนี่ยมันเหมือนฟันนะคะเหมือนฟันไฟข้าวๆอะค่ะ
มันแสบและมัวมัวฮะ
เห็นลูกหลานเห็นแต่เป็นเงาคนแต่ไม่เห็นไม่รู้ใครเป็นใครไปขายของคนซื้อขายให้ยาย เงินทอนก็คนซื้อทอนให้ยาย
ใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากไม่รู้ว่าจะอยู่อย่างไรกินยังไง จะเดินไปทางไหนคือตื่นมาเนี่ยมันก็ต้องใช้ แสงสว่างเนี่ย นำพาเราไป ประกอบอาชีพต่างๆนะครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมทำช่างไม้อยู่ตีตะปูเนี่ยแม่นเปี้ยเลยแล้วมาช่วงนี้ทำไม่ไหวแล้วนึกมองแล้ว มันมองไม่เห็นหัวตะปูมันมองไม่เห็นค้อนดำค้อน เสียดายครับ เสียดายว่า ทำงานไม่ได้ เสียดายว่าทำงานไม่ได้มัน เรียกว่า เสียดายครับ อาชีพเก่า
อยากจะมองเห็น อาจารย์หมอนะครับคือคุณหมอนฤทธิ์เนี่ย ที่ได้รักษาตัวผมเองนะครับ
อยากเจอคนที่รู้จักกันที่คิดถึงกัน แล้วก็อยากจะเห็นคนนู่นคนนี้ที่เป็นห่วงเป็นใยกัน
อยากเห็นหลานรับปริญญาตาเราเห็นชัดๆเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้แล้วทุกวันนี้ก็ดูไม่ชัดอยู่แล้ว
อยากเห็นหน้าบัวขาวชัดๆนะครับ
อยากเห็นอนาคตสดใสของหลานชายครับ อยากเห็นเครื่องแบบทหารเขา อยากหลานเห็นหลานมีความสุข ตัวเราก็แก่แล้วก็คงจะ รอวันตายได้แล้ว วันตายเราไม่รู้นะวันเกิดเรารู้เนาะ วันตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขาก็เรียกพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็รักเขามากครับมีหลานคนเดียวด้วย มันอยากไปหมดอ่ะอยากเห็นเขามีครอบครัวอยากเห็นเขามีความสุขครับอยากเห็นเขามีความสุขมากๆเลย
ถ้าเห็นแล้วคงจะปลื้มมาก ยินดียินดีมากมีความสุขรู้สึกว่าปลื้มจริงๆ
ก็อยากจะดูมวย แต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือบัวขาว เวลาเขาต่อยเวลาเขาเต้น เวลาเขาไหว้ครู คล่องแคล่วว่องไว มีสง่าราศีดีสมกับเป็นนักมวยไทย
คืออยากจะเห็นหน้าคุณหมอครับ คุณหมอที่ทำการรักษาตัวกับผมเองนะครับ ท่านเป็นคนที่ใจดีมากนะครับ ได้รักษากับท่านแล้วก็ สำหรับความรู้สึกในใจนะครับลึกๆในใจเนี่ยก็คือ ถึงมองไม่เห็นนะครับก็ รู้สึกว่าดีขึ้น
ยายอีทเป็นคนที่อยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่เปิดตลาดใหม่ยายอีทเป็น คนเสริมสวยเป็นช่างเสริมสวยที่สวยมากเลยแล้วก็คิดถึงตลอดอยากจะเจอ ถ้าเจอก็จะดีใจนะเนี่ย เจออีทเราจะดีใจมากออกจากแผงมาด้วยความจำเป็น อย่างที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเป็นอย่างนี้นะ เราบอกไม่ถูก ความรู้สึกของเรานี่มาจากใจ คิดถึงเพื่อน
จริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่าตาน้ามองไม่เห็น วันนี้ถ้าน้าตาแจ่มนะน้าเห็นหนูมีความสุขน้าคงจะดีใจมาก ถ้าวันหน้าถ้ามีโอกาส น้าอยากจะเห็นชุดเจ้าสาวหนูสวยๆนะ ถ้าตาดีเหมือนคนอื่นเขาจะได้มองเห็นเจ้าสาวสวยๆ ถ้าตาน้าหายดี น้าอยากจะเห็นหน้าหนู ที่ถ้าตาดีแล้วอยากจะเห็นหน้าหนูแจ่มๆกว่านี้ ครับ